วัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาแกะของกันเลยกันนะครับ วันนี้เราจะตั้งใจถ่ายคลิปให้คุณดูเลยแล้วกันนะครับ น้องชายนะครับสุดหล่อนะครับ ส่ง น่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ หลายๆคนก็ส่งนะไม่ใช่เฉพาะเคสน้องชายนี่นี่ก็ส่งมา test นี่ตู้แอมพี่ชายนะครับจากเชียงใหม่เลยกันนะครับ อันนี้ของที่กำลังจะส่งออกนะครับ นี่แหละครับ ให้รู้กันชัดๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ร้าน JUMBOH GUITAR FIRE จะมีระบบการ test การส่งสินค้าเนี่ยนะครับ จะต้องมีวิดีโอให้ทุกท่านดูจนเอียนไปเลย <laughs> เอาแบบให้รู้ไปเลยว่าร้านนี้เขาแบบเป็นยังไง แล้วกันนะครับ นี่นะครับนะขออนุญาตนะผมถ่ายไปแล้วก็แกะไปแล้วกันนะครับ มือเดียวเลยนะครับ เซียนจัดโดนมีดบาดมาแล้วมือเดียวนะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ อาจจะสั่นหน่อยนะครับ แต่อร่อยแน่นอนนะครับ นี่นะครับเวลาใครที่จะส่งของมา test นะครับ ให้ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะแกะให้ดูเลยนะครับ เนี่ยแกะให้ดูกันเห็นๆนี่แหละฮะ นะคุณก็จะได้มั่นใจ เราก็จะได้มั่นใจ แหมนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะพอดีว่ามัน อันนี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาตั้งไว้งี้ดีกว่าเนาะตั้งไว้งี้ดีกว่า โอเคนี่นะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนี่ครับ เพราะว่า ต้องเข้าใจนิดนึงผมทำแบบคนเดียวเลยนะครับนะทุกอย่างนะผมทำคนเดียวโอเคแกะได้แล้วนะครับมาโอเคต่อ นะครับนี่ครับตั้งแต่การส่งของมาการ test ของเนี่ยนะครับนี่ครับอันนี้คือแพ็คมาแกะพร้อมกันเลยเมื่อกี้นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวผมก็ค่อยดึงออกมาทีละชิ้นนะ เห็นไหมครับนี่แหละครับมันชัดเจนแบบนี้เลยนี่แหละครับหลายๆคนทำไมถึงส่งมาเห็นไหมครับมันชัดเจนนะใครที่จะส่งมา test เนี่ยให้ดูคลิปนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับคือถ้าน้องชายเขาผ่านเข้ามาดูเขาก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อเป็นฝีมือเราแพ็คนี่แหละครับมันชัดเจนแบบนี้เห็นไหมครับเวลาคุณได้ของก็เหมือนกันเนี่ยอย่างสมมุติผมส่งของไปเนี่ย คุณก็ควรจะถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายเนาะ เวลามีอะไรมันจะได้คุยกันง่ายขึ้นไม่ใช่แกะปุ๊บ ไปทำหล่นเองมั่งไปเสียหม้อแปลงผิดไปทำกีตาร์พังเองมั่งอะไรมั่งแล้วจะมาบอกว่าพี่ส่งของมาของพังมาอะไรมาอย่างเงี้ยบางทีนะมันคุยกันยากเอาจริงๆนะพูดตรงๆนะครับอันนี้แบบพูดตรงๆเพราะว่ามันเคยเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นเยอะมากๆนะครับอาจจะไม่ใช่ของผมอาจจะเป็นคนอื่นบางคนเนี่ยส่ง Gibson ไปเนี่ย คอหัก เอาจริงๆครับส่งไปไม่รู้ว่ามันหักอยู่แล้วหรือไปหักที่ปลายทางหรือปลายทางทำหล่น หรือเจ้าของคนใหม่ทำหล่นเนี่ยเห็นไหมคือมันก็บอกไม่ได้ไงถูกไหมเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยไม่มีคลิปวิดีโอ ไม่รู้ว่าก่อนการแกะหรือการแกะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีคลิปไงถูกป่ะพอมันไม่มีคลิปมันคุยกันยากแล้วถูกป่ะ เห็นไหม พอคือมันเวลามันคุยกันยากเสร็จปุ๊บปัญหามันก็จะเกิดแล้วคนนู้นก็ว่า แพ็คไปดีคนนี้ก็ว่ารับดีคนนี้ก็ว่ากล่องไม่มีรอยนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยครับคือมันในหลายเคสผมจึงต้องชัดเจนนี่แหละครับนี่คือเหตุผลว่าทำไม ร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE ต้องมีเลยครับต้องมีคลิปวิดีโอเนี่ยเห็นไหมครับเราเปิดมาเห็นไหมครับ คุณจะได้รู้เลยว่าคุณแพ็คของมาไงอันนี้นะครับ มาแบบนี้เลยไม่ใส่กันกระแทกมานะครับทางที่ควรจะใส่กันกระแทกมาด้วยที่จริง <laughs> ควรจะใส่มาเพราะว่ามันสะเทือนนะโอเคเห็นไหมมา พอมาถึงนี่เสร็จปุ๊บเนี่ยครับผมก็จะถอดออกมาแล้วก็เอาไป test เลยนะครับ4-10 ชั่วโมง นะครับ ก็ต้องรอกันนิดนึงนะครับนะต้อง test นะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเจอเนี่ยของพังอะไรเพียบหมดแล้วอย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้อง test เหมือนกันนี่ครับ ผมมาเนี่ยผมก็จะเอาลงมานี่แล้วก็เสียบให้นะเดี๋ยวเสียบให้ดูเลยนะครับคลิปนี้นี่ทำให้ดูหมดเลยทุกขั้นตอนไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยเห็นไหม เสียบปุ๊บ ติดปั๊บ ติดยังเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ โอเคนะพอติดแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องลอง test ทุกปุ่ม ลองเปิดลองหมุนดูลอง เล่นดูว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยเห็นไหมครับ ปุ่มแต่ละปุ่มสามารถกดได้ไหมon off amp EQ ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับพอทำการเปิดทิ้งไว้เสร็จปุ๊บไม่มีเลขวิ่งไม่มีรวนนะครับผมก็จะเอาขึ้นมาตรงตำแหน่งนี้ก็คือ มุมกล้องที่คุณเห็นใน YouTube ตรงนี้ นี่คือการ set up ครับผมนี่อย่างหัวแอมนี่ก็เหมือนกัน ก็คือต้อง set up แล้วก็ถ่ายคลิปรีวิวนี่ครับนี่คือขั้นตอนของร้านของ JUMBOH GUITAR FIRE เวลาคุณส่งของมา จะทำแบบนี้ทุกอันเลยครับผมบางอันนะครับก็จะส่งคลิปให้เจ้าของบางอันก็อาจจะไม่ได้ส่งเพราะว่า ไฟล์มันใหญ่บางทีผมก็จะอัพลง YouTube บางทีผมก็จะเก็บไว้เองหากคุณเจ้าของมีปัญหาผมก็จะส่งคลิปให้คุณแบบนี้เห็นไหม นี่เลยครับนี่คือความชัดเจนเห็นไหม มันเหมือนว่ามันเหมือนอะไรคือซื้อขายกับผมมันเหมือนคุณน่ะเอาของมาส่งผมกับมืออ่ะพูดง่ายๆถูกไหม การค้าขายกับผมคุณซื้อของผมก็เหมือนผมไปส่งของให้คุณกับมือเหมือนกันเพราะว่าก่อนแพ็คเรามีวิดีโอเรามีการถ่ายรูปให้คุณเนี่ยมันชัดเจนแบบนี้นี่แหละครับนี่คือว่าทำไมหลายๆคนจึงมั่นใจแล้วก็โอนเงินกันมาเป็นหมื่นเป็นแสนเลย บางคนโอนล็อตหนึ่งเป็นแสนครับผมบอกได้เลยโอนแบบไม่ต้องเช็คเครดิตคุณคิดดูคุณกล้าโอนหรือเปล่าอ่ะ ผมถามแค่นี้นะโลกปัจจุบันนะความเป็นจริงนะ ไม่เอาโลกสวยนะไม่เอาโลกแย่นะครับเอาโลกความเป็นจริงถ้าเขาไม่มีโปรไฟล์คุณกล้าโอนหรือเปล่าแน่นอนนะผมตอบให้เลยคุณไม่กล้าโอนสักนิดหนึ่งครับ แค่จะเพราะอะไรว่าหลักแสนเลยครับหลักพันคุณยังไม่กล้าเลยถ้าเขาไม่มีโปรไฟล์ถูกไหม นี่แหละครับนี่คือว่าเอ๊ะทำไมJUMBOH GUITAR FIRE วันนี้คุณต้องเอะใจแล้วนะครับว่าเอ๊ะจะซื้อเอฟเฟกต์สักล้านหนึ่งจะซื้อกีตาร์สักล้านหนึ่งหาความมั่นใจ คุณต้องการอะไรคุณต้องการความมั่นใจครับ ผมบอกตอบได้เลยครับที่คุณซื้อกันคุณต้องการความมั่นใจ มันส่งจริงหรือเปล่ามันมีตัวตนจริงหรือเปล่าถูกไหมโอ้โหแล้วจะมาอยากจะJUMBOH GUITAR FIRE คุณไปดูได้เลยครับทั้ง YouTube Line Google Facebook นะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับโอ้โหคือแบบ คือมันมีครบหมดอะนะครับคุณไปหาได้ดูเครดิตดูโปรไฟล์ไปเช็คตรงไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเราทำแบบมืออาชีพนะครับความเป็นมืออาชีพมันแตกต่างกันนะครับมันแตกต่างกันเลยครับผมนะก็คืออย่างที่เราบอกทุกคลิปคือคุณจะ อยากเป็นมืออาชีพอยากซื้อของกับมืออาชีพคุณก็ได้รับความเป็นมืออาชีพนี่แหละครับนี่คือความเป็นมืออาชีพเห็นไหม ผมบอกได้เลยนะ ที่ไหนเขาไม่ค่อยทำกันหรอกแบบนี้นะครับมันเสียเวลาเอาจริงๆเสียเวลาพูดเอาจริงๆครับเสียเวลามาถ่ายคลิปเสียเวลาโน่นนี่นั่นของเขาแต่สำหรับผมไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับผมความอุ่นใจของลูกค้าต้องมาอันดับหนึ่งนี่นะครับนี่คือจุดขายเลย ใครซื้อของกับผมต้องรู้อยู่แล้วบางคนโอ้โหพี่ ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหพี่ขนาดผมซื้อมือหนึ่งร้านใหญ่ๆในกรุงเทพนะเขายังไม่ขนาดนี้เลยยังไม่ถ่ายคลิปยังไม่มีรูปภาพการแพ็คอะไรขนาดนี้โอ้โหร้านพี่นี่สุดยอดเห็นไหม นี่แหละครับนี่คือความอุ่นใจ เห็นไหมครับอ่ะโอเคคุยกันสรรพคุณมากมายแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไป test แล้วก็ไปตั้งเสียง หลายๆตัวในกีตาร์เนี่ยมีหมดทุกตัวนะครับ เนี่ยที่เอากองไว้เนี่ยมีหมดทุกตัวนะครับข้างบนอีกอ่ะ เห็นไหมครับอ่ะตรงนี้อีกอ่ะตรงนี้ก็มีเห็นไหมรุ่นใหญ่จะอยู่แถวๆนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับหรือเรียกว่าที่มีวันนี้ได้เนี่ยเพราะว่าขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ จริงใจและชัดเจนเสมอมาแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเรียกว่าบริการอย่างประทับใจนั่นเองนะครับจึงทำให้ลูกค้าติดไม่ใช่ติดตังนะ <laughs> คือติดตามนะครับ น้องพี่ติดตามน้องมานานแล้ว วันนี้พี่ดีใจมากได้อุดหนุนน้องนะครับพี่เห็นน้องเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนที่เรียกว่าชัดเจนอุดหนุนกันไปราคาเท่าไหร่ว่ามาพร้อมส่งเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างนี้เลยนะ คนมีตังค์นี่คือจบเลยคุยง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนแบบว่า อย่างเงี้ยนะครับนะเขาเรียกว่าติดตามมานานอะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นอ่ะโอเคจัดไปครับผมนะน้องชายน้องชื่ออะไรนะเดี๋ยวจะได้ติดต่อกลับนี่น้องนี่คนนี้เห็นไหมครับอ้าวไม่ได้เขียนชื่อมาไม่เป็นไรนะผมมี short note ของผมอยู่นะผมจดใส่นี่ครับจัดใส่ไอ้บัญชีผมไว้อยู่ นะครับบุรีรัมย์นะครับนี่นะจากบุรีรัมย์นะครับส่งมาไกลเลยนะครับ ก็จัดให้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ 100% จัดไป